แต่ละคน โดนมันก็ ก็แยกแค่สะแดะเลย แต่เป็นที่อร่อย
อาบน้ำให้สบายเนื้อสบายตัวนะครับ ตอนเช้าๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเช้า
จะได้ที่บนไหนกัน
เช้ากว่านี้หน่อยก็ไม่ดีนะครับ ผมต้องต้องสายๆหน่อยนะครับก็ จะได้เล่นน้ำเล่นโคลนนะครับ ให้สบายเนื้อสบายตัวนะครับผม อันนี้เป็นน้องต่ายนะครับ ผม ก็เป็นช้าง ที่อยู่หมู่บ้านชาวเขานะครับ เมืองพัทยานะครับ ตอนนี้ก็ตกงานอยู่นะครับ ผม ไม่มีงานนะครับ
อืม
ก็จะเล่นกันไปนะครับ อาบน้ำแบบ ให้ถูเนื้อถูตัวแบบสบายๆไม่ให้คลายเครียดนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับช้างถ้าเล่นน้ำนะครับ ผมถ้าเราไม่ผูกโซ่ไว้ก็ โดยเฉพาะเป็นช้างวัยรุ่นแล้วก็จะตะเลิดกันนะครับ ผม
เอ้ย
วิ่งตะเลิด เล่นไป แล้วแต่จะเล่นนะครับ แถวบ้านนอกเราด้วยแถว หมู่บ้านช้างแถวบ้าน โน้นเขาก็มีน้ำมูลน้ำชีเล่นกันนะครับ ของเราก็
นี่สระเล็ก
จะอาบ มีสระเล็กๆนะครับสระโคลนนะครับ ก็สปาโคลนกันนะครับ วันนี้ วันนี้ได้สปาโคลนกันเลยนะครับ สปาโคลนให้ชื่นฉ่ำใจไปเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ผมสปาโคลน
ลาเกมก็เป็นใส่ได้เลยใส่ อะไรก็รู้สึก
อาบน้ำเล่นดินเล่นโคลนประมาณนี้แหละ ครับ สบายเนื้อสบายตัว ครับผม เราจะอาบให้สะอาดก็ ไม่ได้แล้วครับ เขาอยากจะเล่นก็ปล่อยให้เขาเล่นสปากันไปนะครับผม
ยก
หลังจากสปาโคลนแล้วก็มาถูเนื้อถูตัวนะครับ
ไม่ขัน
ตาม วิถีชีวิตของช้างตกงานนะครับผม <laughs> ก็เขาเล่นกันอย่างนี้แหละครับช้าง ก็ปล่อยธรรมชาติของเขาก็จะเล่นโคลนเล่นดิน ถูต้นไม้ต้นอะไรไปนะครับให้
นะ
สบายเนื้อสบายตัวเพราะว่า มีเห็บมีเหานะครับเกาะอยู่ในร่างกายก็ จะให้เห็บให้เหาออกจาก ร่างกายนะครับก็ประมาณนี้ โดยเฉพาะทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะครับผมก็ เป็นช้างตกงาน ก็ สบายขึ้นหน่อยแต่ว่า พอพอควานแม่ควานก็ลำบากกันนะครับผม ลำบากกันเยอะเลยนะครับผมเพราะว่า ไม่มีคะแนนนะครับ อ๋อทีนี้ก็จะสปาโคลนกันแล้วนะครับ
เล่นชอบเล่น
สปาโคลน เล่นดินเล่นโคลนกันนะครับ อาบกันไปเอา ตามสบายเลยนะครับผม แล้วแต่นะครับ
วิ่งง่ายที่ลงไป
ฮะ
ไอ้ที่รักวิ่งง่าย
เอาละ
อ่า
อาบเสร็จ
โอ้ยเจ็บ
อาบเสร็จแล้วก็อยากจะ มือก็ ซาวหาแต่อาหารนะครับผม
ยังไงคือเป็นจ่าไปเจอ
ซาวหาแต่อาหาร ก็ไม่ค่อยได้กินอิ่มกันนะครับผมคะแนน
เป็นมาคือเป็นจ่า
ผลไม้ก็ค่อนข้างจะ
ยาก
ยากนะครับทุกวัน อาบน้ำก็ได้เสา เสาที่พลายมีบุญเกิดนะครับเสานี้
เดิน
เราฝังไว้ให้
ลุมไม่ลุมไม่เจอแม่โม
ครับหลุมตั้งแต่แม่โมนะครับคลอด ตั้งแต่คลอดพลายมีบุญนะครับ ก็หลักนี้แหละครับผมที่ แม่โมมาคลอดอยู่ตรงนี้ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะ เอาไว้ให้น้องถูเนื้อถูตัวไป เวลาอาบน้ำนะครับผม เวลาอาบน้ำก็จะได้ถือเนื้อถูตัวไป เอาอาบเล่นไป แบบสนุกสนุกสบายสบายนะครับ ตามสไตล์ของช้างตกงานนะครับ
อยากกินน้ำให้มากินเออทำเล่น
ก็เล่นไปประมาณนี้นะครับกินจริงๆก็ไม่กินกันหรอก
ทำเล่นแล้ว
เล่นนะครับชอบเล่นเป็นช้างขี้เล่นด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องตายของเรา ก็เป็นช้างขี้เล่น
อ่ะ เล่นดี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 
อาบน้ำสปาโคลนนะครับวันนี้น้องตาย สบายเนื้อสบายตัวไปเลยนะครับผม เราไม่ให้อาบแต่น้ำนะครับให้สปาโคลนด้วยนะครับผม เพราะธรรมดาเขาก็ชอบ สปาโคลนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเราก็ให้เขา สปาโคลนแบบสบายๆ แต่ก็ไม่ ลืมที่จะผูกไว้นะครับผม เขาเล่นแรงมากนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณแม่
แม่คุณก็ชอบ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม
ช่องยูทูบช่องเฟซบุ๊กช่องติ๊กต็อก
ตอนนี้ ทางช่อง YouTube นะครับผม ตอนนี้สปาโคลนกันแล้วนะครับผม น้องต่ายของเราก็สปาโคลนนะครับ
เดี๋ยวเพื่อนได้ไง
สปาโคลนกันแล้วนะครับตอนนี้
อยู่บ่อนที่เรียนไทยโอ้
อ้าวเล่นหนักแล้วครับผม
โอ้ชมยายเลยสิ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับผม